ปกติคุณชัยมีวิธีการคัดเหรียญที่อยากจะเล่นยังไงบ้างครับ
อ่าคัดเหรียญใช่ไหมครับ ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นในส่วนแรกสำหรับเพื่อนๆที่แบบมือใหม่เลยเข้ามาในวงการตอนแรกๆเลยแบบเข้ามาเฮ้ยเหรียญไหนน่าเล่น
อืม
Market Cap หรือมูลค่าของตลาดก็คืออ่าในจุดนี้เนี่ย Market Cap สำคัญมาก สมมุติถ้าเป็น Market Cap หนึ่งในสิบใช่ไหมครับก็บ่งบอกได้ว่าหนึ่งในสิบเหรียญตรงนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่มีคนทั้งโลกนะเข้าไปลงทุนมากที่สุดประมาณนี้เลย ตรงนี้คือเพื่อนๆสามารถอิงตาม Coin Market Cap ได้ ผมแนะนำให้เป็นหนึ่งในยี่สิบอ่าให้มันติดหนึ่งในยี่สิบเหรียญเอาอย่างเหรียญแรกเนี่ยแน่นอนนะครับเป็น
อืม
Bitcoin อยู่แล้วเพราะว่าเป็นเหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญแม่เหรียญแรกก็ตอนนี้ก็ถ้าเป็น Market Cap ใช่ไหมครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านล้านล้านอ่า ยู เอส ดอลลาร์นะครับประมาณนี้ก็ถือว่าเยอะแม้ว่าจะยังไม่ได้เป็นสัดส่วนที่เยอะมากถ้าเทียบกับทองคำนะครับแต่ก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นมาตามลำดับแล้วเห็นไหมครับก็มีอีกหลายๆเหรียญให้เพื่อนๆเลือกเลยทีนี้เมื่อรู้แล้วว่าโอเคอยากเทรดเหรียญไหนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปหาอ่านข้อมูลในนั้นได้เข้ามาที่ Coin Market Cap ได้เลยอ่ะตรงนี้คือส่วนแรกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วเพิ่งเข้ามาในส่วนที่สองการใช้ Trading View แล้วก็ดูในส่วนของตัว Indicator ถ้าเกิดอยากดูใช่ไหมครับตรงนี้ Advanced มาแล้วนะเพื่อนๆใช้ Trading View เป็นแล้วอ่าตรงนี้นะครับก็อาจจะใช้เป็นในส่วนทั้งเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ และ สองร้อย นะครับถ้าเกิดตราบใดที่ตัวอ่าตัวของกราฟราคาเนี่ยแท่งเทียนนะครับแท่งเทียนยังอยู่เหนือทั้งเส้นสีส้มและสีฟ้าตรงนี้ก็คือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ และ สองร้อย นะเพื่อนๆจะตั้งค่าเป็นสีอื่นก็ได้นะตรงนี้ผมตั้งค่าเองให้ผมเข้าใจง่ายๆถ้าอยู่เหนือแสดงว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเป็นเหรียญที่มีเทรนขาขึ้นสังเกตดูนะถ้าเกิดเราดูเป็น time frame day ใช่ไหมครับราคาขึ้นตั้งแต่ตอนไหนราคาขึ้นตั้งแต่อ่าจะเป็นช่วงปีอ่าสองพันยี่สิบก็จะเห็นได้ว่าราคาขึ้นมาเรื่อยๆนะถ้าเกิดเราเทรดใน time frame day ใช่ไหมครับจนมาถึงช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับหนึ่งปีเลยเนี่ยเดือนเดียวกันนะครับทีนี้ราคาลงมาเนี่ยถ้าเป็นเทรนขาลงนะครับเราจะดูยังไงว่าเป็นเทรนขาลงก็คือเส้นอ่าตัวกราฟเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้น
อืม
อี เอ็ม เอ เห็นไหมเส้น อี เอ็ม เอ อยู่เหนือและเส้นสีส้มเส้นสีฟ้าอันนี้ก็จะเป็นทิศทางขาลงแล้วล่าสุดก็เห็นไหมยังอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ อยู่เห็นไหมตัวของกราฟราคาอยู่ใต้เส้นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเทรนขาลงดูง่ายๆตรงนี้ดูในระดับอ่าหนึ่งแท่งต่อหนึ่งวันนะครับตรงนี้ประมาณนี้เลยหรือว่าจะดูเป็นอ่า ซี ดี ซี Action Zone ก็ได้เมื่อไหร่ที่ยังเป็นสีเขียวอยู่ตรงนั้นก็คือยังเป็นเทรนขาขึ้นให้ดู time frame ใหญ่ๆนะให้เป็น day หรือ week มันจะอ่า bias หรือว่าอะไรพวกนี้มันจะต่ำลงมันจะลดลงจะทำให้แบบค่อนข้างจริงกว่านะครับและถ้าเกิดเป็นแดงเนี่ยตรงนั้นคือเป็นเทรนขาลงแล้วนะครับประมาณนี้เลยถ้าเกิดมีวินัยทำตามนี้เนี่ยก็แบบโอกาสการได้กำไรมีเยอะประมาณนี้ครับ
ครับเมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องว่า เราจะมีวิธีการเลือกเหรียญยังไง เมื่อกี้บอกว่าเลือกที่ market cap สูงๆ top ยี่สิบมาก่อน
ใช่ครับผม
แล้วถ้าสมมุติว่าไอ้จาก top ยี่สิบเนี่ย ถึงเวลาจะเลือกสักเหรียญหนึ่งสุดท้ายที่จะเข้าเงี้ยครับ มีวิธีเลือกอะไรอีกป่ะ หลังจากเลือก top ละ
หลังจากเลือก top แล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ต้องดูด้วยว่าเหรียญเหรียญนั้นเนี่ยก็คือเป็นเหรียญที่มีจำนวนเหรียญจำกัดหรือเปล่า มีวิธีการลด supply ยังไงหรือเปล่าอ่าถ้าเพื่อนๆอยู่มาสักพักอาจจะเคยได้ยินเรื่องการเผาเหรียญเรื่องการจำกัดจำนวนเหรียญให้มันลดลงเนี่ยเอ่อตรงนี้ก็สำคัญ เพราะว่ามันจะมีบางเหรียญที่ผู้สร้างเนี่ยไม่ได้จำกัดมาตั้งแต่แรก ขอยกตัวอย่างนะครับ Dogecoin กับตัวหนึ่งก็คือ Shiba Inu Shiba Inu เนี่ยก็คือช่วงแรกก็เฮ้ยเป็น shitcoin เหมือนกันนะครับคล้ายๆ Dogecoin ก็คือเป็นน้องๆเนี่ยตามกันมา แต่ว่าจะสังเกตเห็นได้ว่าช่วงหลังเนี่ย Shiba Inu เนี่ยมีการเปิดโหมดเผาเหรียญนึกออกไหมเขามีการลดจำนวนเหรียญตรงนั้นก็สำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดอ่าเป็นเหรียญที่มีจำนวนเยอะๆเนี่ยแล้วไม่ได้ถูกจำกัดเหรียญหรือลดจำนวนเหรียญลงเลยนึกภาพออกไหมว่าราคามันไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้เพราะทุกวันนี้ที่ Bitcoin เนี่ยราคามันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเพราะมันมีแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญแล้วมันจะเพิ่มไปมากกว่านั้นไม่ได้แล้วประมาณนี้นะครับตรงนั้นก็สำคัญผู้สร้างเหรียญก็สำคัญนะครับอะไรหลายๆอย่างว่าเขาเคยแบบมีการ
อืม
pump and dump หรือเปล่าเคยมีการเทเหรียญตัวเองลงมาในตลาดหรือเปล่าเคยมีการอะไรประมาณนี้หลายอย่างนะครับนั่นแหละอย่างที่บอกมี Bitcoin เหรียญเดียวนี่แหละที่ผู้สร้างไม่เปิดเผยตัวนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เพื่อให้แบบราคามันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับตามกลไกของมันตรงนี้ก็สำคัญ
เฮ้ยถ้าถ้าดูจากสไตล์การคัดเหรียญอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณชัยเป็นสไตล์แบบว่าไม่ค่อยเล่นเหรียญใหม่ๆ ไม่ค่อยหาเหรียญที่แบบว่าซื้อตอนต้นน้ำแล้วรอลุ้นว่ามันจะมูล
ต้องแยกอย่างนี้ดีกว่าก็คือเหมือนกับผมเนี่ยจะมีทั้งแบบเหมือนกับเทรดแบบโฮแบบยาวๆแบบเป็นแบบ spot ใช่ไหมครับกับแบบ future future ผมผมไม่
ครับ
fix ผมแค่เอาเข้าเกณฑ์เข้าขายในแบบที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคผมก็เข้าเทรดแล้วเพราะว่าอ่า future ก็อย่างที่บอกมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบเราเล่นยาวๆเราเล่นแบบสั้นๆเนอะไหมหนึ่งถึงสองวันหรือ สามสี่ วันถ้าเกิดมันติดช่วงนั้นอยู่จริงๆอ่ะเออเราก็ออกแล้วแต่ถ้าเหมือนเราเล่นแบบโฮแบบยาวๆเนี่ยเราก็ต้องแบบเหมือนดูเทรนด์อ่ะเออดูเทรนด์ดูเหรียญอะไรพวกเนี้ยผมก็จะดูในส่วนที่ผมพูดไปตอนแรกนะครับว่ามันเป็นเหรียญที่มีความเป็นมาอะไรยังไงนะครับมีระบบยังไงถูกใช้งานจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยผู้สร้างคือใครอะไรเงี้ย
ครับ ครับผม
นั่นเลยครับ
โอเค ก็อันนี้เป็นแนวคิดสำหรับเพื่อนๆที่มองหาเหรียญว่าอยากจะเล่น อยากอยากบอกอยากจิ้มเหรียญให้เพื่อนๆไหม